ว่าซุปเปอร์ไมโครมิกซ์คืออะไร ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ของเราเป็นสุดยอดนวัตกรรมทางการเกษตรที่เป็นงานวิจัยของสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนะคะ เราใช้ หนึ่งซองนะคะหนึ่งซองมีห้าสิบช้อน สิบสองจุดห้ากรัมนะคะหนึ่งซองใช้ได้กับน้ำสองร้อยห้าสิบลิตรถึง หนึ่งพัน ลิตรแล้วแต่พืชนะคะซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ของเรานะคะ เป็นอีออนที่เล็กมากพืชสามารถดูดซึมไปใช้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงปกติเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ย พืชจะต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงก่อนถึงจะสามารถนำอาหารขึ้นมาใช้ได้แต่ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ของเราเป็นอีออนที่พืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที เพราะฉะนั้นเวลาใช้ไม่ควรใช้สารจากใบนะคะ ใช้พร้อมกับยาฆ่าแมลงต่างๆได้หมดเลย ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ของเรานะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะซองแค่นี้นะคะแทนพลังงานปุ๋ยเคมีได้ถึงสิบห้ากระสอบ ปกติเราแบกปุ๋ยกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลใช่ไหมคะซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ของเราใส่กระเป๋าเสื้อที่ เกษตรกรง่ายลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต กับนาข้าวเราใช้เพียงห้ารอบสิบไร่เราใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์เพียงห้าซอง เห็นไหมคะ ห้าซองจบหนึ่งฤดูกาลสิบไร่ปกติเกษตรกรใช้ ปุ๋ยประมาณสิบกระสอบ สิบกระสอบกระสอบละพันห้าก็หมื่นห้าใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ห้าซองลองคูณออกมาดูนะคะ นี่คือสุดยอดนวัตกรรมที่ช่วยช่วยให้เกษตรกรของเราเนี่ยสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเกษตรกรบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะทำนาให้กับใครคะร้านปุ๋ยร้านยาถูกไหมคะเพราะว่าอะไรปุ๋ยแพงมากแล้วผลผลิตต่อไร่เนี่ยต่ำมาก ไร่หนึ่งนะคะส่วนมากสมมุติว่าไร่หนึ่งเนี่ยคุณได้ตันหนึ่ง คุณขายข้าวเจ็ดแปดพันบาทต้นทุนคุณก็เจ็ดแปดพันค่าแรงแทบไม่เหลือแต่ใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ของเราอะต้นทุน ถูกมากอะค่ะ ไร่หนึ่งต้นทุนรวมค่าดำค่าหว่านค่าเกี่ยวทุกอย่างแล้วแค่สองพันกว่าบาทเห็นไหมคะเกษตรกรรวยขึ้นมีเงินเข้ากระเป๋ามากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพืชกันนะคะ เดี๋ยวขอดูตัวอย่างพืชกันนะคะ น้องขอภาพถัดไปค่ะ นี่ค่ะสละ สละที่ใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานะคะ สละลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ เนื้อหวาน หวานมากกว่าเดิมค่ะ นางแบบสวยมากเลยเห็นไหมคะ เราลงแปลงใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะ ทดลองมากว่า ห้าร้อย แปลงทั่วประเทศ ตอนนี้ซุปเปอร์ไมโครมิกของเราเมื่อสักครู่แม่ครูก็พาไปที่เขมรกัมพูชาแล้วถูกไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเลยนาทีนะคะ แล้วก็ของเราในส่วนของทีมงานหันเองนะคะ ก็ ปกติซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานะคะ ตอนนี้ในทีมของหันเองก็ไปสู่ฝั่งรัฐฉานแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลัง เอาซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยไปไปปูพื้นฐาน อันนี้เป็นองุ่นนะคะ ที่แบ่งปันฟาร์ม แบ่งปันฟาร์มเป็นฟาร์มที่เป็นฟาร์มออร์แกนิก แล้วใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกพืชนะคะ องุ่น แปลงนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางดินเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะคะซุปเปอร์ไมโครมิกล้วนๆ เราฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ นางแบบก็สวยอีกอะค่ะ ขอเชิญภาพถัดไปค่ะ ส้มโอค่ะ เห็นไหมคะซุปเปอร์ไมโครมิกของเราตอบโจทย์ทุกพืชขอภาพถัดไปนะคะ ส้ม ปกติเวลาเราเราเราทานส้มทุกท่านรู้ไหมคะว่าส้มของเราเนี่ยผ่านการฉีดเคมี ฉีดวัคซีนมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
อืม
ถ้าท่านเข้าไปในแปลงส้มท่านจะเห็นเข็มฉีดยาจิ้ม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 เหมือนฉีดวัคซีนคนเลยนะคะ เรากินเคมีกันอยู่ทุกวัน
อืม
แต่ซุปเปอร์ไมโครมิกของเราทำให้ส้มแปลงนี้นะคะ เป็นส้มออร์แกนิกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ปรบมือให้กับส้มแปลงนี้ด้วยค่ะ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักซุปเปอร์ไมโครมิกอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ